สุดท้ายสีตับสีตับสีตับดูด้สีสีสีตับเป็นอะไรดูเครียดๆวันนี้ครูยังไม่มาสักทีอะดิะแล้วครูไม่มาจะเครียดทำไมนะก็มันสายแล้วไงยอยากเรียนไงโอ้ยเด็กแรกเรียนโอ้สแตนบายพีซสแตนอัพสแตนอัพพีซ Good morning teacher i n ฝ่ l y thank you thank you teacher คุณครูชื่อเพนสีนะคะพร้อมกันค่ะเพนสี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 จริงๆแล้วครูเพนสีสอนวิชาเพาะชำนะคะแต่ว่าวันนี้ครูอรรรวันติดธุระก็เลยได้มาสอนแทน ในวิชาภาษาอังกฤษพร้อมกัน่ะภาษาอังกฤษภา<ร>ษาอังกฤษอเกณภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษโอเควันนี้เราจะมาท่องศัพท์กันนะคะท่องให้ได้ท่องให้ดีหลังจากจบคาบนี้แล้วไปสอบกับครูคนละสิบคำนะคะเอาล่ะ <c oughs> อ่านตามแล้วก็ดูกัานตามนะคะคำแรกของเรานะคะครับคำแรกจดได้ค่ะจดเลยครับผมเจลเล่เจลเล่พร้อมกันค่ะ เจลเล่เจลเล่รูครับผมว่ามันอ่านว่าชองนะครับ G...E...N... เจน e าเล่เจลเล่ตรงตัวด้วยยูโน่เจลเล่เจลเล่ภา่นเจลเล่เจลเล่คำต่อไปค่ะแรนดิพริกแรนดิพริก กลางปีหรือเปล่าครับครูเป็นใครคะคุณครูปะใช่ครับครูเป็นครูปะครูเป็นครูครับครูเป็นครูต้องฟังครูครูเป็นครูต้องฟังครูเจนดิเพล็กเจนเจนดิเพล็กเจนดิเพล็กคั้ต่อไปค่ะ high story high story high story high high ตอรนี่ค่ะท่องแล้วก็จดเฮ้ยคุณว่ากูจบที่นี่กูจะมีคุณภาพป่ะวันเนี้เอาเอานะาคำศัพท์มันเยอะคืออาจจะพลาดได้นิดหน่อยนะคำต่อไปค่ะ Eastland Eastland I I i S I S ก็คือ East East ขึ้นมาเป็นสัพท์ Eastland อีสแลนด์เอเกนอีสแลนด์อีสแลนด์ต่อไปค่ะต่อไปนะโอ้อันนี้น่าง่ายง่ายนง่ายฟูตุลิฟูตุลิ F U กู T U ตู R E ลีฟูตุลีจนด้วยค่ะตุดดวยค่ะฟูตุลีแม่กูก็พาไปห้างนี้บ่อยนะเออก็ไม่ได้อ่านอย่างนี้ไกทำสุดท้ายนะคะ เสร็จสิ้นจากหกคำนี้แล้วหลังคาบนี้ไปสอบกับครูนะคะคำสุดท้ายสีตับสีตับสีตับดูด้วสีสีสีตับตับจนเลยค่ะหภาพีเอาลักวิชานี้หมดแค่นี้นะคะหลังจากเสร็จสิ้นแล้วไปสอบข้อมกับครูสเตตัสพี thank กูแต่บ๊ายบายที่เจอบ๊ายบายที่เจอ thank you thank you teacher บ๊ายบาย student thank you บ๊ายบายนะคะเจอกันซีซีตับซีซีตับเย้โลกระเซ็อยู่ไหนวะทำไมอ่ะเดี๋ยวไปพังหัวงอกคุณเนี่ยคุณบ้าเลยซีตับซีตับคำกูมันตึ๊บเลยหมดละอนาคตจริงนะ